สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มาดูหล่อๆกันอีกคันครับ เป็นยีราฟแคระอีกคันนะครับ เป็นตัวสูงนำมาตัดโหลดเตี้ยนะครับ เป็นสีขาวมุกนะครับ เป็นสี่ประตูยกสูงนะครับ โหลด แหนบ ใส่แม็กใหม่นะครับ ด้านหน้าก็จะเป็นไฟโปรเจคเตอร์ bi-LED นะครับ ไฟเลี้ยว แยกกับไฟตัดหมอกลงมาด้านล่างนะครับ เปลี่ยนล้อแม็กใหม่นะครับ แจ่มๆกันอีกคันครับ แม็กขอบทองดรัมเบรกสีแดงนะครับ มีบันไดข้างด้วยนะครับ เป็นตัวยกสูงนะครับ มีกันสาดด้านบนนะครับ แต่งเสริมนะครับ ล้อด้านหลังแม็กสีทอง ไฟด้านหลังก็จะเป็นไฟ bi-LED นะครับ กันชนท้ายเหมือนเดิมนะครับ เพิ่มขอบ ป้ายทะเบียนด้านท้ายนะครับ กล้องมองหลัง ชุดโครเมียมนะครับ ดูทรงด้านหลังกันแบบ ชัดๆนะครับ มาดูสเปคยางกันนะครับ สเปคยางด้านหลังนะครับ เป็นยางของดีเซนตินะครับ ยาง แม็กยางแจ่มนะครับ ของแท้เลยนะครับ อันนี้สเปคยางอยู่ที่ 255 55 ZR 18นะครับ แหนบนะครับ ติดการโหลดรับแหนบ บันไดด้านข้างครับ ไปดู ล้อหน้ากันครับ ล้อหน้าก็เป็นยางของดีเซนติเหมือนกันครับ สเปคก็ 255 55 ZR 18นะครับ มาดูด้านหน้ากันอีกรอบนะครับ โอเคครับ หากใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์นะครับ กด Subscribe เพื่อดูคลิปครั้งต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ